ตุ้มครับ
อ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อ
ทำใส่อะไรบ้างครับ
ใส่พริกแกง
พอแล้ว
ทำเองเลยครับ
เนาะใส่พริกแกงทำเอง และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือความใส่ใจ นะครับ แม่พ่อครัวเราชิม ใส่ผักเลยครับต่อไป เดี๋ยวนี้เราใส่น้ำปลาครับ แต่นิดนึงครับ ตามความประมาณ นี่เราชั่งมาจาก
ชั่งเมื่อเช้าครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า
นี่ครับ อันนี้คือผักอะไรครับ
ผักชีลาว อ่อมเนื้อผักชีลาวครับอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาว
อย่างนั้นแล้วก็มนุษย์ครับ กลิ่นหอมมากเลย
แซ่บแล้วครับ
หอมมากเลย ถ้ากินตอนที่แบบ เมาแล้วแห้งอ่ะ มากิน โอ้โห สดชื่นมากเลย ผมเคยกินมาแล้ว2 ครั้ง จาก
ปั้นข้าวเหนียวจ้ำ
ฝีมือพี่ตุ้ม พี่ตุ้มโคราชบ้านเอง จากนั้นเราทำการตักใส่ถ้วยนะครับ
จะไว้ไหน
โอ้มันลื่น
อื้อหือ
อืม
ให้อยู่เด้อครับ เข้าหลอดลมนะไม่ใช่อะไร
สำลักเลยนะครับ
ซูดแรงไปหน่อย